สวัสดีครับ จิตวิญญาณ 101 จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ ชีวิตที่แท้จริงนะครับ คือการแสดงออก จากภายในสู่ภายนอก ชีวิตที่แท้จริงคือการแสดงออกจากภายในสู่ภายนอก เป็นการทำตามความรู้สึกและอารมณ์จากภายในสู่ภายนอก ถ้าคุณไม่ได้แสดงออกอย่างนี้ จะไม่ได้เรียกว่าคุณมีชีวิตที่แท้จริงของคุณ คุณจะต้องแสดงออกชีวิตจากภายในสู่ภายนอก ภายในเป็นยังไงต้องแสดงออกภายนอกเป็นอย่างนั้น การแสดงออกเนี่ยจะเป็นการทำให้คุณมีความเข้าใจตนเอง เข้าใจตนเองได้อย่างไร คือเวลาคุณแสดงออก จากภายในสู่ภายนอก คุณจะรู้ว่าภายในคุณเป็นยังไง ความรู้สึกและอารมณ์คุณเป็นอะไร แสดงออกไปสู่ภายนอก อันนี้แหละครับเป็นชีวิตของคุณ แต่ถ้าคุณ มีความรู้สึกและอารมณ์ แต่คุณไม่แสดงออก คุณเก็บกด ความรู้สึกและอารมณ์ไว้ เก็บกด การพูด การแสดงออกไว้ ซึ่งไม่เป็นไปตามความรู้สึกและอารมณ์ อันนี้แหละครับ ไม่ใช่ทิศทางของชีวิตนะครับ แสดงว่าคุณเอาชีวิตอื่นจากภายนอกเข้าสู่ภายใน ชีวิตของคุณนะครับ มีทิศทางเดียวคือจากภายในสู่ภายนอก แต่ถ้าคุณไม่แสดงออกตามความรู้สึกและอารมณ์ของคุณ ตามความจริงในชีวิตคุณ ตามความเป็นคุณจากภายในสู่ภายนอกแล้ว นั่นหมายถึงว่าคุณเอาชีวิตอื่นจากภายนอกเข้ามามีชีวิตแทนภายใน ชีวิตจากภายในสู่ภายนอกเนี่ยคือชีวิตของจิตวิญญาณ แต่ถ้าคุณมีชีวิตไปตามโลกภายนอก คุณเอาโลกภายนอกเข้าสู่ภายในเนี่ย อันนี้แหละคุณมีชีวิตของอีโก้ ชีวิตของอีโก้เป็นชีวิตปลอมครับ ไม่ใช่ชีวิตที่แท้จริงของคุณ แต่มันเข้ามาอยู่ในคุณ ตอนคุณมีชีวิตมนุษย์ด้วยความคิด ชีวิตของคุณที่แท้จริงไม่ใช่ความคิดครับ ชีวิตของคุณคือความรู้สึกและอารมณ์ คุณต้องแสดงความรู้สึกและอารมณ์จากภายในสู่ภายนอก ความคิดอย่างมันจะเกิดจากภายนอกสู่ภายใน เพราะคุณถูกโปรแกรมถูกควบคุมให้คิดจากโลกภายนอก เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณคิดนะครับคุณคิดไปตามโลกภายนอกนั่นแสดงว่าคุณมีชีวิตไปตามโลกภายนอก ถ้าคุณทำตามความคิดแสดงว่าคุณมีชีวิตไปตามโลกภายนอก ซึ่งไม่ใช่ชีวิตที่แท้จริงของคุณชีวิตที่แท้จริงของคุณคือความรู้สึกจากภายใน คุณต้องแสดงความรู้สึกจากภายในออกสู่ภายนอกถึงจะได้เรียกว่าคุณมีชีวิตที่แท้จริงของคุณคือชีวิตจิตวิญญาณ ทีนี้การแสดงออกจากภายในสู่ภายนอกจะทำให้คุณรู้จักและเข้าใจตนเองและทำให้คนอื่นรู้จักและเข้าใจตนเองเมื่อคนอื่นรู้จักคุณ เมื่อคุณรู้จักตัวเอง ก็จะทำให้คุณ มีชีวิตได้อย่าง มีความสุขหมายความว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องการงาน เรื่องหน้าที่ในเรื่องครอบครัวต่างๆ ทุกอย่างจะเข้าใจกันหมด เพราะคุณเข้าใจตัวเองภายในและคุณแสดงออกมาภายนอกซึ่งคนอื่นที่อยู่ในโลกภายนอกก็จะมีความเข้าใจเหมือนคุณ แต่มันไม่อย่างนั้นสิครับคนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำตามความรู้สึกและอารมณ์คนส่วนใหญ่ทำตามความคิดในโลกภายนอก เวลาเราเกิดความรู้สึกและอารมณ์อะไรขึ้นมาหรือว่า เราประสบเหตุการณ์เจอความจริงในชีวิตอะไรซึ่งเป็นชีวิตของเราเนี่ยขึ้นมา เราไม่แสดงออกสู่ภายนอก เราเก็บกดมันไว้ เราไม่พูด เราเบี่ยงเบนเราปกปิดเรื่องของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราเก็บกดเราปกปิดเนี่ย แสดงว่าเราไม่ได้มีชีวิตของเราแล้ว มีอีโก้จะเข้ามามีชีวิตแทนเรา การที่เราไม่พูด ตามความรู้สึกการไม่พูดความจริงไม่พูดในสิ่งที่เป็นเราเนี่ย มันทำให้ คุณไม่ได้เป็นตัวคุณคือคุณจะเป็นอีโก้ ถ้าคุณได้เริ่มไม่แสดงออกความรู้สึกไม่แสดงออก ความเข้าใจหรือไม่แสดงออกความเป็นคุณมากขึ้นมากขึ้นเมื่อไหร่ ถ้าคุณเริ่มได้ครั้งเดียวเมื่อไหร่ คุณจะ มีลักษณะอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้น จนคุณจะเคยชินเป็นนิสัย เพราะคุณทำตามความคิดไงคุณไม่ได้ทำตามความรู้สึก การทำตามความคิดนะครับ มันเป็นการทำให้คุณ มีชีวิตของอีโก้ซึ่งไม่ใช่ชีวิตของจิตวิญญาณคุณ ในทางจิตวิญญาณนะครับมันเป็นการปลอมตัวเองขึ้นมา หรือตอแหลตัวเองขึ้นมา ถ้าคุณทำตามความคิดที่ถูกโปรแกรมไปตามโลกภายนอกซึ่งผ่านกระบวนการคิดของคุณเองอ่ะ คุณจะปลอมตัวเองขึ้นมาหรือคุณจะตอแหลตัวเองขึ้นมาคือเป็นอีโก้และคุณจะมีชีวิตอยู่บนตัวตนอีโก้นั้น ชีวิตที่มีตัวตนอีโก้นะครับมันจะทำให้คุณไม่รู้จักและเข้าใจตัวเองเพราะคุณจะแสดงออกความเป็นอีโก้ไง อีโก้มันจะ หลอกให้คุณแสดงออก อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ตัวตนที่แท้จริงของคุณไม่ได้แสดงออกเพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่ได้มีชีวิตของคุณ การที่ไม่ได้มีชีวิตที่แท้จริงนะครับจะทำให้คุณมีชีวิตอีโก้ หรือการที่ไม่ได้มีชีวิตจิตวิญญาณนะครับจะทำให้คุณมีชีวิตอีโก้ชีวิตที่ห่างไกลจากชีวิตที่แท้จริงหรือชีวิตที่ยิ่งห่างไกลจากชีวิตจิตวิญญาณมาก จะทำให้ชีวิตคุณห่างไกลจากความสุขมาก ชีวิตคุณจะมีแต่ความทุกข์ เพราะคุณมีชีวิตไปตามอีโก้ชีวิตที่มีอีโก้จะทำให้คุณมีแต่ความทุกข์ครับ คุณครับ คนที่มีอีโก้เนี่ยจะเป็นคนที่ตอแหลตัวเองโดยไม่รู้ตัว อธิบายยังไงเขาก็จะมองไม่เห็นความตอแหลของเขา เขาจะต้อง ได้รับการชี้นำชี้แนะจาก คนที่มีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณ ซึ่งผมนะครับได้เปิด กลุ่มของผมคือกลุ่มจิตวิญญาณ101 by จอมารจิตวิญญาณเพื่อสอนให้คนรู้จักและเข้าใจ ตนเองก็คือสอนให้รู้จักและเข้าใจว่าตัวเองเป็นยังไง การที่จะรู้ว่าตัวเองเขาเป็นยังไงต้องรู้จักอีโก้ผมสอนให้เขารู้จักและเข้าใจอีโก้ผมบอกนักเรียนหลายๆคนว่ามึงน่ะเป็นคนตอแหลนะ มึงน่ะคืออีปลอม มึงตอแหลยังไงคนมนุษย์ส่วนใหญ่จะมองไม่ออกว่าเขาตอแหลยังไงเพราะความตอแหลเนี่ยที่เกิดจากการทำตามความคิดเนี่ยมันเนียนไปกับเขาจนเป็นนิสัยและเป็นความเคยชินจนเขาหยุดไม่อยู่แล้ว ซึ่งมันกลายเป็นตัวตนปลอมของเขาแล้ว ขณะที่ตัวตนจริงเขาซึ่งเป็นจิตวิญญาณอ่ะไม่ได้มีชีวิต วันนี้ผมจะ ให้คุณ ได้รู้ถึง อีตอแหลมันเป็นยังไง มันทำร้ายชีวิตเขายังไงโดย จะนำประสบการณ์ของนักเรียนวิญญาณคนหนึ่งที่ผมชี้ให้เขารู้ว่า เขาเป็นคนตอแหล ตอแหลมาก ตอแหลจนแบบเขาไม่รู้ตัว คือตอแหลไปเรื่อยแล้วความตอแหลของเขาอ่ะก็ทำเรื่องวุ่นๆให้กับเขา เขาเจอคนที่ไม่จริงใจ เขาโดนหลอกเขาโดน เลือกเส้นทางผิดเขาตัดสินใจผิด ก็เพราะอะไรก็เพราะว่าเขาทำตามความคิดของเขาหรือทำตามอีโก้ ซึ่งมันทำให้เขาว่าตอแหลไปเรื่อย โดยสิ่งที่เขาตอแหลเขาก็ไม่รู้ว่าเขาตอแหล วันนี้เขาก็ได้รู้แล้วว่าเขาตอแหลยังไงโดยเขาเห็นธาตุแท้ของตัวเขาเองว่ามึงเนี่ยมันตอแหลจริงๆวันนี้นะครับไปฟังเสียงของนักเรียนคนนั้นว่าอีนี่ มันคืออีตอแหล ซึ่งไม่รู้ว่ามันตอแหล ผมจะบอกอย่างนี้ครับมนุษย์เป็นส่วนใหญ่เป็นอย่างอีนี้ครับ คือเข้าตอแหลคือทำตามความคิดของตัวเองในทางจิตวิญญาณคือเป็นคนตอแหลละคือตอแหลคือทำตามความคิดซึ่งมันจะขัดแย้งตรงข้ามกับความรู้สึกของตนเอง เพราะความคิดมันมาจากภายนอกภายนอกกับภายในนี้จะขัดแย้งและตรงข้ามกันเสมอถึงเรียกว่าเป็นคนตอแหลคือตอแหลตัวเองไม่ได้ทำตามความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองการที่มีชีวิตอีโก้อะคือเราจะตอแหลโดยที่เราไม่รู้ว่าเราตอแหลวันนี้ไปดูกันว่าอีเหี้ยนี่มันตอแหลยังไงวันนี้มันรู้แล้วดูสิครับว่ามันจะจัดการอีโก้ของมันมันจะเปลี่ยนนิสัยของมันไหมหรือว่ามันจะตอแหลอย่างนี้ต่อไปไปฟังกันครับ
คลิปนี้จะพูดเรื่อง การลงเล่นจริงในกลุ่ม ทำให้ เราเนี่ยจับ ทำให้โค้ชในกลุ่มคือจอมมารเนี่ยจับอีโก้ตัวตอแหลของเราได้จากการเล่า เรื่องราวในชีวิตของเราเนี่ย ซึ่งเราไม่รู้ตัวว่าเนี่ยเป็นอีโก้ตอแหลของเรา แล้วเป็นที่มาของการที่ถ้าเราไม่เปลี่ยนนิสัยเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราก็คือถ้าเราปลอมถ้าเราตอแหลแล้วเราไม่จริงกับทุกคนเนี่ย มันเป็นนิสัยอีโก้ของเราจะทำให้เราอะหาคนจริงใจยาก จริงๆเรื่องนี้กูเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ยดูเหมือนเราอะเป็นคนมีความจริงใจกับทุกคน ให้ โดยไม่หวังผลตอบแทนหรืออะไรพวกนี้แต่ว่าทำไมผลสะท้อนกลับมาแล้วเหมือนเราเจอแต่คนไม่จริงกับเราอย่างเงี้ย แล้ววันเนี้ย <coughs> ในวันที่ เหมือนเล่นในกลุ่มแบบ ในวันที่ง่ายเหมือนจะไม่เจออะไรอะ แต่ด้วยความที่เราเล่นต่อเนื่องใช่ไหมหมายถึงว่ารอบนี้ ทำให้เราอะ ตระหนักรู้และมองเห็นอีโก้ของเราจากการโต้ตอบ กับจอมมารจิตวิญญาณ ดังนี้ คือตัวเองเนี่ยจะเป็นคน มีโลกส่วนตัว ไม่ชอบเล่าเรื่องส่วนตัว ให้คนอื่นฟังโดยคิดเอาเองว่าเรื่องของกู ไม่จำเป็นต้องเล่าให้คนอื่นฟังอย่างเงี้ย มันเลยทำให้คนที่ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เหมือนเราโกหกอะแบบที่เราคิดว่าเราไม่ได้โกหกกับคนที่เข้ามาในชีวิตเราอะ เราไม่ได้ไปบอกหรือว่าไปโกหกใคร ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่เราอะไม่พูดความจริงของชีวิตเราจริงๆกับคนที่เข้ามาคบหาสมาคมกับเราอะคือไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด โดยที่อีโก้ให้เราคิดว่าไม่เป็นไร <coughs> เรื่องของกูไม่จำเป็นจะต้องไปเล่าให้ใครฟังก็ได้อย่างเงี้ย แต่เราไม่รู้ว่าเนี่ยมันเป็น อีโก้ของเราหรือว่านิสัยอีโก้ของเรา ที่เราปลอมตัวเองเราไม่จริงใจกับคนที่เรามาคบหาด้วยคือไม่พูด หรือไม่แสดงความเป็นตัวเองทั้งหมดทุกมุมอย่างเงี้ย มันอีโก้จะหลอกให้เราอ่ะเชื่อว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง คือมันไม่มีความจำเป็นจะต้องเล่าเรื่องของเราอะไรเงี้ย แต่ ผลที่เกิดขึ้นคือเราปลอมเราไม่จริงใจ มันจะทำให้เราเนี่ย <coughs> เจอคนที่ไม่จริงใจกับเราเหมือนกับที่เราไม่จริงใจกับคนอื่น ซึ่งเราอาจจะคิดว่า เราไม่ได้ไปโกหกใครนะอย่างเงี้ย อีกคือละกูอะอย่างความคิดกูเนี่ยจะคิดเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องผิด เพราะกูไม่ได้เป็น ไปโกหกหรือหลอกลวงต้มตุ๋นใคร กูแค่ไม่เล่าความเป็นจริงของกูทุกมุม ให้คนที่เข้ามาคบกูฟัง เพราะว่าเห็นว่าไม่จำเป็น แต่ในความหมายจิตวิญญาณก็คือมันเป็นความตอแหล เขาเรียกว่า เป็นอีโก้คือตอแหลคือพูดไม่จริงอะ ซึ่งมันจะส่งผลโดยตรงกับเรา ไม่ใช่ส่งผลกับคนที่เข้ามาคบเรานะ คนที่มาคบเราอะถ้าเขาจริงอะเขาก็ได้ความจริงกลับไป แต่เราอะปลอมกับเขาอะทำให้เราเนี่ยเจอคนไม่จริงใจอะ มันเป็นสิ่งที่มันเป็นนิสัยเราโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเนี่ยมันเป็นนิสัยของอีโก้ซึ่งจะส่งผลแย่ให้กับชีวิตเราจริงๆเราไม่ตระหนักรู้ จนเราอะ ได้ยอมลงเล่นตามกฎของกลุ่มจิตวิญญาณ101เนี่ยเราถึงเห็นว่า คือตอนแรกก็เถียงกันกับจอมมาร <laughs> ก็ทะเลาะกันว่า จะหาว่ากูเป็น18มงกุฎไปหลอกชาวบ้านได้ยังไงก็มันเป็นเรื่องของกูกูไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องกูให้ใครฟังนี่ จอมมารก็ด่ากลับ คืออัดคลิปตอบกลับอยู่ 2-3 คลิป คือข้างในมันก็บอกให้เรารู้ได้จากการที่เราอะแสดงอารมณ์ความรู้สึก ของเราตอนนั้นออกไปทันทีกับจอมมารเนี่ย ทำให้เรารู้สึกรู้ได้ด้วยตัวเองว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างเงี้ยก็คือ เราปลอม มันทำให้เราอ่ะเจอคนปลอมๆไม่เจอคนที่จริงใจกับเราจริงๆจริงๆเราจะต้องเปิดเผยความเป็นตัวเราทุกมุมกับทุกคน โดยธรรมชาติโดยไม่คิดว่า เรื่องของใครหรือเรื่องของเขาหรือเรื่องของเราอย่างเงี้ย